อืมเอาตอนใดดีอ่ะอุ๊ยตอนนี้ดีกว่า หืมจิ้มจิ้มเข้าไปเลย อืมเป็นตาแซ่บแห้ง อืม อืม แซ่บ
อุ้มฉันมาแล้ว
อืม
ขยับไปให้ฉันนั่งน้ำแน่
มาแล้วแต่อิ่ม
แม่น
อืม แซ่บแห้งอิ่ม
เอาอุ้มคุณคือบ่เอาผักใส่
เอาก็ฉันบ่กินผักแหม
เอาคุณคือบ่กินผักล่ะ คุณเป็นคนบอกฉันเองเด้อุ้มว่าช่วงนี้นะคุณกำลังลดความอ้วน แล้วลดความอ้วนแนวใดนี่กินแต่เนื้อ ผักหอดก็บ่กิน อุ้มคุณอย่าลืมเด้อว่าน้ำหนักคุณน่ะนะเกินฉันไปตั้งบักสองโลเลยเด้
โอ้ยอิ่มก็นี่ไงฉันกะกำลังลดน้ำหนักอยู่นี่ไง
เอ้า ลดน้ำหนักภาษาหยังนี่อุ้มกินแต่เนื้อ
โอ้ยอิ่ม คุณว่าสร้างโตใหญ่บ่
ตัวใหญ่อยู่เด้อุ้ม
แล้วสร้างรับประทานอีหยังเป็นอาหารล่ะ
สร้างกะรับประทาน ผักผลไม้ไงอุ้ม
มีแล้วอิ่ม แล้วคุณว่าสิงโตจอยบ่
สิงโตกะใจได้อุ้ม
แล้วสิงโตรับประทานอีหยังเป็นอาหารล่ะ
สิงโตกะรับประทานเนื้อไงอุ้ม
ถูกต้องแล้วอิ่มถูกต้องเลยนี่ฉันอยากลดน้ำหนักฉันก็เลยกินเนื้อตามสิงโตมันจังสิได้จอยหุ่นดีฉันสิไปกินผักฉันก็อ้วนแล้วเนาะอิ่ม เข้าใจฉันไป
แม่นติอุ้ม
เมียนอิ่ม คุณนี่บ่รู้หยังเลย ความรู้ไม่ได้นี่อิ่ม
ความรู้ไม่เลย มามาฉันกินน้ำ
บ่ได้ได้อิ่มบ่ได้ นี่ผักเตรียมไว้ให้คุณโดยเฉพาะเลย
เอา ฉันกินเนื้อบ่ได้ติอุ้ม
บ่ได้อิ่มคุณอย่าลืมเด้อว่าน้ำหนักคุณนี่จ่อยก็ฉันต้องว่าสองโลพุ่นเด้ คุณต้องกินผักหลายๆให้น้ำหนักมันขึ้นโอเคบ่อิ่ม คันคุณมากินเนื้อคุณก็จ่อยแล้วเนาะ
แล้วจะให้ฉันกินผักในดอกติอุ้ม
นี่อิ่มกินกับน้ำจิ้มก็ได้นี่นี่เดี๋ยวฉันสาธิตให้เบิ่งเด้อ นี่ผัก จิ้มน้ำจิ้ม ปาดอ่ะกินแล้วอิ่มกิน อืมนี่อิ่มช่วงนี้คุณต้องงดเนื้อแค่บอ อืมนี่ ฉันต้องกินเนื้ออุ้ย นี่อิ่มกล้วยผลไม้คุณกินได้อ่ะอิ่ม กินเลย เดี๋ยวฉันกินเนื้อเด้อแค่บอ อื้อหือนี่ฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่เด้ นี่อิม
มันแมนบ่ล่ะอุ้ม
แซ่บข้างอิม กินเลยน่ะผักน่ะ